ก็
ว่า
ลงมาเล่นดีมา
เออเดี๋ยวกูลงไป
ไอ้บีมจะดึงมันลงมาไหมเนี่ยมันไม่เห็นห้องนะ
เฮ้ยอยู่ด้านบนนี่หว่า
ไม่ต้องดึงมันก็ได้ไม่ต้องดึง
มันมาหาผมแล้วมันมาหาผมแล้ว
เออกูรับไปรับไปรับไป
ยกอยู่พี่ยกอยู่
เฮ้ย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 ไอ้เบนซ์ไอ้
ช่วยเรามาช่วยแล้ว
โอ้ยจะตายจะตายจะตาย
เดี๋ยว
หัวเบนซ์
มาช่วยมาช่วยแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
กูหันมา
มังกรมาแล้วจ้ามังกรน้อยมาแล้วจ้า
ตายซัด มันดักบนสดนะพี่
มันมีกี่ตัว
สองตัว
สองสองสองสวย
เฮ้ยเก็บไปเฮ้ยมัน ไปไหน
เด็กเหี้ยเนี่ยปากโคตรดีอ่ะ
พอภาพสูงสุดเล่นไหวเฮีย
ไอ้ทาง
อะไรเนี่ย
ว่า ไอ้ที่เบนซ์อ่ะ
อีกรอบมันโดดลงมาหน่อย
อยู่ผมอยู่ผม
779นายเติมเหรอครับ
มาช่วยกันเลยมาช่วยมาช่วย
ยิงใครอ่ะ
ไม่มันโดดไปฝั่งหนึ่งพี่
เฮ้ย
ไอ้ทีเล่นเซตอะไรอ่ะ
ยิงได้สองเซตเหรอ
มังกรมังกร
ไอ้ทีเซตหมดแล้วเหรอเซตหมดแล้วเหรอ
เออหมดแล้วมันมี
ไอ้ยมันขึ้นหลังคาแดงมันขึ้นหลังคาแดง
เฮ้ยมามามา
แต่ตัวปืนมันมีแต่ตัวปืน
ไอไอ้นี่ไอที
ฮะบ้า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 
มัน มึงแตกไอ777เหรอ
เออใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเค ไม่เป็นไรกูทำอะไรเฉย
ทำไมอะ แต่ดิไอ้เหี้ยแม่งสะบัดหัวสองเม็ดกูตายเลย
มันแตกกูอ่ะ กูเอาเซตเก่ายิงมันอ่ะกูใส่ตัวไก่อ่ะ เออ
อืม เฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว อ้า
ผมเอาขึ้นไป
ตาย
นี้ก็บอกว่ามี
สวย
สวย ไอ้เฟรมโดนไอ้เฟรมโดนช่วยเฟรมหน่อย
แตก
มาสักรอบครับผมเล่นใหม่
จะตาย
เอาผมตัวแจก
เฮ้ยมันอยู่ชั้นสอง
มาไม้พ่อค้ามา โอ้ยพ่อค้านิ่มเลยถ้าเซตเท่ากันนะ
ชั้นสองอ่ะเห็นอยู่ มันไปไหนไม่รู้
ให้ทีใส่ซื้อก่อนก็ได้นะถ้ามีไอ้ตู้อ่ะเดี๋ยวกูให้คืน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่มันมีจับตัวลงมาหนึ่งตัว
อุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่โอ้ยยี่กับมือ
โอ้ยไก่เนี่ย
มาสิบมาตัวซอมบี้ไป
มาไม้พ่อค้าเจอพี่มา ต่อไหมต่อไหมต่อไหม
มา300มา300มา
เฮ้ยขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วมาในกลางมาในกลางมาในกลาง
ไป
300รวม200ไม่รวมอ่ะ
ไป
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยพันตาย
มันให้ไม่ได้ครับเพราะว่าเองไม่ได้มีไม่
ไอ้พันกูได้สอง
เฮ้ยกูตาย
ได้อะไรผมประกาศแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนไปเดียวเลย
มันไม่ใช่ตัวแจกครับมันเป็นตัวเติมครับ
โอ้ยแตก
ตาย
ใช่ครับ
สัญญาไม่ทัน
เฟรมถอยเฟรมถอย เฟรมถอย
ปิด กูหนีอยู่
มึงโดดเลยมึงจุกเลยตัวมึงตัวพันใหม่อ่ะ
สัญญาไม่ทันสัญญาไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ยจบเลย
เฟรมหลัง
เออเฮ้ยพ่อมึงอ่ะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยซัดไอ้เฟรมไม่เดียวกับตาย
อะไรหมออะไรหมอหมออะไรครับ หมอเห็นฉากนี้ยังหมอ
จบแล้วไอ้เหี้ย
แต่ที่เข้าไปในโพสต์อะหมอ
ไอ้เฟรมแล้วมันจู้ได้อยู่ไอ้เฟรมจู้ได้อยู่
ตก กูตก เฮียสวยละ
เดี๋ยวตามหมอแกที่ดูอ่ะ
กูจะแตกเฮ้ยมันไล่กูยังไงเนี่ย โอ้
เป็นได้หมอชื่ออะไรวะ
ตึกตื้อตึกไหนอ่ะ
โหดก็ล่ะ
พันเอาปืนไปเก็บดิ
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วมันอยู่บนอยู่บนเอ้ยมันอยู่ห้องบักมันอยู่ห้องบักมันนั่งดักห้องบักมันนั่งดักห้องบัก
มาบนเหรอ
เออบักบนอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
มาโดดมาโดดมาโดดโดดมาโดดมาโดดเพื่อนมาโดดเพื่อนมาโดดเพื่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวช่วยพันอยู่
ไอ้ดาว
เฮ้ยหัวเต็มไอ้พันมันจะแตก
สวย ขอเซ็ตก่อนขอเซ็ตก่อน
เก็บไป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 พี่
มันเดินเลย หนีกูละ
มากูได้เซ็ตใส่แล้วไอ้เหี้ย มาละ
หัวสองหัวสองเม็ด
แตกแตกแตก
สวย
หัวสองเม็ดหัวสองเม็ด
เฮ้ยมึงให้น้องมาคืนกันนะเมื่อกี้น้องมันยิงแตกแล้วมันให้กูมา
โอ้มึงร้องชดเหรอ ไอ้เหี้ยสภาพของกูโคตรเยอะเลย
เหี้ยต้องชดมึงอยู่หรอไอ้เหี้ยมึงได้ตั้งหลายเซตแล้วอ่ะพัน โอ้โห กูหมดคลังอ่ะไอ้เหี้ยกูหมดคลังอ่ะของกู
ไอ้พันยี่ของไอ้พันของ 20บวกไอ้หน้าหี
เออของกู โอ้ 15เหี้ยตั้งเยอะ
กูก็เยอะกว่าของกูอยู่ ไม่ตัวเอากูไม่อยากสภาพตัวกูอะตัวหัวกูอะมีห้าเองนะเว้ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาไอ้7 7 7มา
ฮะไอ้พัน
7 7เซตใหม่7 7เซตใหม่7 7เซตใหม่
ตัวหัวกูอะมีห้าเองนะเว้ยตัวหัวเก่าอะ เออแต่ปืนกูเป็น10อะ
7 7 7 เซตใหม่นะเฮ้ยกูหล่น
ขอ ขอ เล่นกัน ไอทีได้เซตไหนอ่ะเออ
พี่อะไรเนี่ย
เออเดี๋ยวค่อยแบ่งกันของอะค่อยว่ากันไอ้เหี้ย
ก็แบ่งกันได้ป่ะพี่
พวกมันได้หมดเลย
ไม่ถ้าพวกเราอ่ะของอะยิงแตกก็เก็บยัดตู้ไว้ค่อยๆว่ากันทีเนี้ย
เอ้ยใครโดนอ่ะ
แบ่งแบบพยายามให้มันเสีย
เอาว่ามีขายนะหมอนะมีขายนะ
เอายิงมันทำไม
มันบอกให้ยิงมันจะเอาของหรือเปล่า มันจะจัดของลงมาหรือเปล่า
สี่
นี่เลยดิดไปหนึ่งคน ไม่น่าไหวอะดูทรง
เหรอ
ไอ้777อะมีเซตใหม่นะ
ได้เพราะมันยิงจากพี่ได้อะ
คือใครก็ได้มาคุมหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวจัดกูได้ไปเซตนึงอะ
กี่อ่ะ
ขอปรับภาพหน่อยวะ
เออมาแล้วมาแล้ว มึงใส่เซตที่อะไรอยู่อะ
เลขกี่กัดเนาะ
ปรับภาพกากก่อน
ใส่เซตไก่มาเล่นอะนะ
เฮ้ยมันมามันมามันมา
ก็เอากูแตกเอาไม่บอกล่ะ
ไอ้เฟรมแตกเอ้า โอ้โหมันห้อย
เยอะโทษพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหเรียบร้อยเซตใหม่ไปแล้ววู้ เพื่อน
โอ้
มาเลย
ตาย
เลือดเหลือ 38เลือดเหลือ38
ตี้กูมา
38
VIP
มาเล่นเซตใหม่มาเล่นเซตใหม่มาเล่นเซตใหม่สวย
สวย ไอ้
เก็บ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 
ไอ้เหี้ย
ยิงอะไรเรา ยิงหมดแล้ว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 สวยได้คืนอยู่ได้คืนอยู่สวย ไอ้เหี้ยมันห้อยไอ้สัส
ของช้าขนาดนี้กูตายก่อนพอดี
โทษ
กูจัดยา
กูไม่รู้
พี่โทษพี่เมื่อ
50 อัน
ไม่กู
กี้ผมไม่เมื่อกี้
แม่งจะ1 นาทีแล้ว
ไอ้พันพันพันขึ้นไปพันพันมันขึ้นไป
ผมไม่ทัน
พัน
โอ้กูจัดยา50อันจะครึ่งนาทีแล้ว
กูอยู่กู มือแล้วนะมือแล้วนะสวย ไอ้ที่มึงก็แบ่งคนอื่นบ้างไอ้สัตว์ได้แล้วได้อีกเหี้ย
นี่โหลดเอาเซตมาให้กูหน่อยดีได้คืนไหม โหลดเอาเซตมา โหลดมาเอ้า
เซตใหม่ของไอ้เฟรมอ่ะเซตใหม่ของไอ้เฟรมอ่ะ
กูโดนไก่ยิงเอ้าไอ้หน้าหีแม่งยิงกู
ตายเฟรมโดนดักเกอร์ ไอ้เฟรมโดนดักเกอร์
เห็นไหม ไอ้โคตรทุเรศอะไอ้เหี้ย
โอ้เราทำไมกูลงเซิร์ฟไม่ได้วะโอ้กูจะแก้นั่นเนี่ยไอ้เหี้ย
คนอื่นเขาลงได้ทำไมมึงลงไม่ได้อ่ะ
งั้นรอโหลดเอาเซตมาให้กูหน่อยนะ
ไปไป
แม่งจัดของโคตรช้าจนโคหายไอ้เหี้ย
กูเว้ย
ไอ้กูโดดไปหาไปกูไปหาละ
เฮ้ยมีไก่ขึ้นไปเพียบเลย
ไอ้เฟรมอยู่นู่นไอ้เฟรมอยู่นู่นไอ้เฟรมอยู่ข้างหลัง้
เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ ยแม่งนี่
อยู่กับไอ้พันอยู่กับไอ้พัน
จัดของอยู่ จัดช้าไอ้เหี้ย มามามา ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ตายตาย
เหี้ยกูลงได้แล้วมา กูเว้ยกูจะเพิ่มเครื่องเซิร์ฟละไอ้เหี้ย
เป็นไหน
มา มา
ตีมาตีมา
มึงจะไปนู่นเหรอเฟรม
ตีกูมาตีกูมา
ตีตี มึงไม่เข้าแขนไวเกอร์จะจบไอ้เหี้ย
นี่ก็เลย
เจอเซตใหม่เว้ย
ปล่อยแม่งยิงนั่นแหละไก่อะ
กู
เซตใหม่โคตรถึกเลยอ่ะยิง 30ไม่ตาย
ใครเนี่ย
มึงตีมาดิมึงตีดิมึงตีดิ ก็มีตังค์เนาะก็รวยเนาะก็มีตังค์อะเนาะ ก็รวยครับทำไมหรอ มีปัญญาเปล่า เออ
มันอยู่ชั้นบนดาดฟ้า เห็นมันพูดไม่หยุดเลยไอ้เหี้ยมาคนเดียวมาคนเดียวมาคนเดียวเหี้ยเลยเนี่ย
ตายกูยิง
เฮ้ยมันจับตีแล้วมันจับตีแล้วมึงรวมกลุ่มกันดิ ไอ้เหี้ย
นี่ไงมันอยู่ตรงนี้ไง
มือหนึ่งแฟนมือหนึ่ง
สวย
เอากูจะแตก
เกอร์จะตายเกอร์จะตายกูช่วยเกอร์อยู่ เกอร์ส่วนดิเกอร์
เอากูแตกไอ้เหี้ยแม่งอยู่ไหนกันปะ
โอ้โหกูจะตาย
ไอ้มันจะแปลพ่อค้าจะตาย
กูตายแน่กูตายแน่กูตายแน่ กูโดนมังกรไล่ยิงกูโดนเทพมังกรไล่ยิงเหี้ย
โอ้ยผมจะตายผมจะตาย
เอาตัวรอดกันเอาตัวรอดกันก่อนอีก
ไม่เคยงาม
ไปเก็บแล้ว ตัวไล่อยู่
เอากูตาย
พี่อย่าไปวัดดิ
โอ้
ไม่วัดไม่ได้วัดไม่ได้วัดกูวิ่งหนีอยู่แล้วมันเบิ้ล
ไอ้
โอ้โหมันเยอะจัดเลยมันโดดลงมาเมื่อกี้
มันเยอะกว่าเราอีกใช่ปะ
จริงเยอะเยอะมากเลยสามตัว
มาอาจจะตัวนี้
เยอะกว่า3 ตัวอีก
ไม่ใช่สามตัวแล้วไม่ใช่สามตัวแล้ว
มันมีตัวไก่ด้วยมันไม่ใช่
มีตัวมายัดด้วยมีตัวมายัดด้วย
เอา 50ลงทุกคนอ่ะ
กูไม่มี 50
เออ
เรา
แล้วไอ้เหี้ยหมดแล้ว
เราไปพร้อมกันดิ
เอทีเดี๋ยวกูให้
ไม่มีซองอ่ะ มี
ไอ้เหี้ยมันสองสามตัวไอ้เหี้ย
แตกแตกแตก50ไม่แตก
ไหว ไอ้กูโดนดักกูโดนมังกรดักไอ้เหี้ยกูจะตาย
เออแต่มันมีแค่ตัว50ใหม่อ่ะแต่มันหัวเก่าอ่ะมันแตกละ
เอานี่มันอยู่กับกู หนีเหี้ยอะไรกูอยู่ชั้นล่างเนี่ย
ไม่จะแตกไม่จะแตก
ผมกำลังไปผมกำลังไป
เกอร์กูเอาตัวใหม่มึงเก็บก่อนนะเกอร์ กูเอาตัวใหม่มึงเก็บก่อนนะ
โอ้กูแตกโอ้
โอ้จะตาย
อ้าว
ไอ้เหี้ยขึ้นมาเบิ้ลหัวกูเลยที่นี่
เจอกูมาแล้ว
มา
เฮ้ยพยายามเล่นใจเย็นหน่อยเฮียเล่นคนเดียวมันก็ไหว คือกำลังไป
ไม่ต้อง
โอ้โหอย่าว่าตัวเดียวเล็กขนาดกูยังโดนเบิ้ลเลยไอ้เหี้ย
อืม
<coughs> ไอ้ชาติมึงพูดมากวะไอ้เหี้ยฮะ ไม่คุยอะไรไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอ้วน ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนไม่คุยอะไรอ่ะไอ้อ้วน
กูโดนขังไอ้เฮีย
โอ้เดี๋ยวกูไปเอาของกันเพลงไปนึงของกูในตู้
ทำเป็นหัวร้อนไอ้เหี้ยแม่งยิงได้ตั้งเยอะตั้งแยะไอ้สัส
มึงจูไว้เลยไม่
เออมึงไม่ต้องหัวร้อนเราไม่ได้เสียอะไรขนาดนั้น
ตี
เออไม่
ตี
ก็ของพวก
ตัวเองก็ได้ตั้ง
โม
มันนั่นแหละ
เยอะตั้งแยะ
ก็ตีโมอ่ามันไม่ตายอยู่แล้วมึงก็จูรอไว้เลย
เออไม่ตายหรอกไอ้เหี้ยไม่
ถ้า
มันไม่ตายหรอกถ้าพวกมึงไม่
ตายง่ายหรอก
มึงจูอ่ะ
แบบวิ่งไปคนเดียวไปเบิร์ไปบนไปเบิ้ลไปดักยิงเขาจะเสือกโดนเขาเบิ้ลตายอย่างงี้ก็ไม่เอานะ
มึงก็ลงของเหอะไอที
ใช่ใช่เราเสียเปรียบอยู่ดี
ของเหี้ยอะไรของกูหมดแล้วของกูให้เฟรมอยู่กับของกูให้เฟรมไงเซตใหม่อ่ะ อุ้ยกูตายอือฮือ
จะแตก
ไส้แตก
โคตรแรงอ่ะ
มันลงไปแล้ว3 ตัว 4 ตัวเลย
โอ้สี่ตัว พ่อมึงเถอะเฮ้ยกูแตก
หาสวนมาหาสวน
มาถอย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 พ่อมืดเลย
ลองไปกูลองไปกูลองไป
ไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย
ตายไหมน่ะ มาเล่น
มึงจุ๊กไปก่อนมึงจุ๊กหนีไปก่อน
เปิด F7 ก่อนเปิด F7 ก่อน เปิด F7 แล้วมึงมาเลยไอ้เหี้ย พยายามเล่นแบบหนีหนีบ้างก็ดีนะ มีถ้าวัดอะมันไม่ได้เก่งใช่เลยหรอกเพราะวัดตีโมเขามีแต่คนโง่นั่นแหละ
มึงตีเกอร์ไปดิ
เออตีเกินไปดิ
โอ้ย
เกอร์มาอย่างเนี้ย
มาแล้วมาแล้ว
โดนเฮียอะไรกูอยู่กับมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูเกือบ
ไอ้เฟซมาโดน สวย
สวย
ขอพี่ผมเอาไปใส่
เออ
เอ้ยไม่ตัว
ถ้าใครมีก็ใส่ไว้เลยถ้าใครมีอย่าเพิ่ง
มาดิมาดิ
ที่นอก
เฮ้ยมันมึงดักจุดเกิดมาดิมึงดักจุดเกิดมาดิมันเกิดมาแล้วน่ะ
มืดมันมืดไอ้พันกูใส่เต็มกับบานเลย
มึงดักจุดเกิดมาดิได้เชี่ยอะไรกูไม่ได้เชี่ยอะไรเลย
ผมได้ตัวผมได้ตัว
อยู่กูเนี่ย
ไอ้มันไอ้ล่างล่างสุดล่างสุดเอฟเอฟ
ผมได้ตัวผมได้ตัว
เออค่อยว่ากันค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
เอฟเอฟ เอฟล่าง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 ตัว
ล่าง
เออ
เดียวตัวเดียว
ล่างล่าง
เราไปเราไป
ตัวเดียวตัวเดียว
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เฮ้ยหลังหลังหลัง
ล่างหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
คอยต่อ damage อยู่คอยต่อ damage อยู่
ตายแน่ตายแน่ไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้
เนี่ยอยู่ชั้นล่างเนี่ยมาดิ
เออยิงอยู่
มันมืดแล้วมันมืดแล้ว จะตายแล้วน่ะ
ไม่แตะโอ้
บาง
เอ้ยมีตัวหลังขึ้นมีตัวหลังขึ้น
ไหว โอ้ยไก่ตาย เอ้ากูแตก
มีตัวหลังขึ้น
กูโดนสอง ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดแม่งกีวัดชนะเนี่ย
โอ้มันมาเยอะเลยเชี่ยมึงดูดิ
เอามันดีเนี่ย กูจะแตกเนี่ยโอ้ยไม่มาเอากัน
อะไรวะ เล่นเหี้ยอะไรเนี่ยจะรีบ
มึงจะหนีกันไปทำไมมันก็อยู่ห้องเดิม
เฮ้ยเสื้อแดงจะตาย
หนีต้องเหี้ยมึงคิดว่ามันโดดง่ายเหรอ
ตายตายตายใครเก็บใครจะเก็บ
โอ้
โอ้กูแตกเลยโดนสอง เห็นนะ
ไอ้เหี้ยพ่อค้านี่แบบชอบบับเบิ้ลกู
อย่าชวนแบบ
ไปแล้วใครก้มเก็บอ่ะ
ยั่วยวนอารมณ์กูไอ้เหี้ย
มึงใส่เซ็ตเก่าเล่นเถอะ
สวยสวย
แล้วมึงรวมตัวกันอะไอ้เหี้ยไอ้สัส มันมีกี่ตัววะ
แม่งเล่นมึงก็เล่นกันใจเย็นๆน้อยไอ้เหี้ยใครจะเล่นออก
หนึ่ง หนึ่งแล้วก็ สอง
ตู้แม่งมีแต่คนอยู่บนตึก
สาม
ไม่รีบหรอกไอ้เหี้ย
มันมีสี่ตัวห้าตัวเลยมันอะ
จะกลัวทำเหี้ยอะไรเล่นก็ไหวไอ้เหี้ยรีบตายทีละคนทีละคนนะ
โอ้สามตัวสามตัวหน้ากูเลย
ถูกไหม
เออถ้าใครมีมึงก็ให้ของเพื่อนใส่เลย
อ๋อพ่อค้ามาตัวเดียวพ่อค้าตัวเดียว พ่อค้ามีตัวเดียว
เออให้ใส่ช่วยกันก็ยังดีไอ้เหี้ยเราเยอะก็จริงแต่แม่งเล่นไก่
ไม่ต้องห่วงอ่ะเดี๋ยวค่อยเคลียร์ไอ้เหี้ย
เล่นเซตไก่ไงไอ้เหี้ยโอ้กูซื้อของขนาดนี้กูจะตายไปเนี่ย กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย ไม่พยายามกูบอกหลายทีแล้ว
ไหนใครมีทรงมีเซตอะไรอ่ะ
รู้ว่าไม่ไหวก็ยังให้ไปช่วยอันนี้ไม่เอานะ
จัดการว่ะ
โอ้ยเฮียตก
มึงตกใจอะไร
ใครได้ก็เก็บยัดตู้ยัดตู้เลยไอ้เหี้ย
กูวิ่งรอโดของอุ้ยโอ้โห
พี่ไอ้เหี้ย
ยิงอยู่ยิงอยู่
มืดนั่นน่ะ
สี่ตัว
พยายามไปด้วยกันที่ แตก
ได้ปืนได้ปืนกูได้ปืนกูได้ปืนมา
แตก
ทำไมเนี่ย
โอ้ยไก่เก็บยับเลย
โอ้ hunter
กูเจ็บกูเจ็บ
เหลือเลือดนิดเดียวนะ ไอ้ตัว hunter จะตายแล้วไอ้เส้นใหม่อ่ะ
กูขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
เล่นใหม่จะตายยิงยิง
กูโดนพ่อค้ากูโดนพ่อค้าไม่ช่วยหน่อยมันหัวไหม
ถ้าอยู่ข้างบนกับกูวะ
โดนกูโดน
ผมกำลังขึ้นไปผมกำลังขึ้นไปใหม่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มึงรวมดิมึงรวมดิมึงอย่าแยกดิมึงรวม
เออกำลังไป
เนี่ยกูโดน
เลยมึงรวมเลย
กูโดน
วิ่งขึ้นมาก็
ไอ้เกอร์โดนน่ะมึงช่วยเกอร์ดิ
โอ้โดนก็เหี้ยไอ้สัส
อ๋อโทษ
สองตัวเนี่ยเห็นเนาะ
เฮ้ยแต่ไม่เจ็บไอ้เหี้ยดิลุงเลย
โอ้ย
มาช่วยกันหน่อยตี้แม่งมีสองคนเองไอ้เหี้ย
โอ้ของกูก็มีในตัวกูยัดตู้ก่อนได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เออยัด
มึงเอาไปยัด
เกอร์
ดิ
ตู้เลยไปมึงยัดเลยมึงยัดเลยมึงยัดเลยอยู่ไก่พันตัวนึงอยู่ไก่
บนเกอร์ข้างบนเกอร์
ยัดดิ
พันตัวนึง
ไปยัดตู้ก่อน กูไม่ให้ไอ้เหี้ย
พันกูยิงช่วยอยู่พันกูยิงช่วยอยู่สวยไก่มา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 
เกอร์
เอ้ยไม่แต่ โอ้ทำไมมีสองคนวะ
โอ้ยมันจะตาย
ไปช่วยไปดิ
มันจะตายมันจะตาย
ไปดิไอ้พันมาดิพัน
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าผม
เพื่อนโดน
ก็อยู่ช่วยอยู่
ไปมา เฮ้ยกูจะตาย
มันมีตัวไปเสริมตัวหนึ่งนะมันมีตัวไปเสริมตัวหนึ่งนะมันมีตัวไปเสริมตัวหนึ่งนะ
เอากูแตกไอ้เหี้ยเอ้ย มึงถอยกันเฟรมมีสอง
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
โอ้ยผมโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายผมจะตาย
กูใส่หัวเต็ม
ไม่จะตายไม่จะตายไม่ตายเมื่อกี้กูสวนหลังอยู่ข้างไม่อ่ะ
ผ่านเลยมันรอเพื่อนว่ะระวังระวัง
อุ้ยผมครึ่งหลอด
มืดนั่นน่ะมืดนั่นน่ะ
โอ้ยแม่งเปิดหัวกูดับเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพันถอยเลยไอ้เหี้ย
โอ้โอ้
โอ้
โคตรถึกเลยอ่ะยิงหัวต้องหลายเม็ดอ่ะ
เออมันลีนะใช่ไหม
โอ้ย ข้างตัวข้างในเยอะอ่างข้างหลัง
แตก
ไอ้กูมืดกูมืดกูมืด
เฮ้ยใช่ไหมจะแตก
เฮ้ยกูมืด
เอากูไม่ได้ปืนแบบกูยิงแตกเมื่อกี้
ได้ใครมีปืนพันแซดบ้าง
ขอยัดตู้ก่อนไอ้พันเอามานี่
มึงยัดไปเลยมึงใครมีมึงก็ยัดไปก่อนเลย
ไอ้เหี้ย เออยัดไปเยอะๆช่วยอยู่
ตายทำไม
แล้วใครมีปืนพันแซดบ้างอ่ะ
ไอ้พัน
กูยืมหน่อยดิกูยืมหน่อยดิกูไม่มีปืน
ได้แค่อัดตัวไอ้
กู
ต้องยืมไปพันน่ะยืมไปพันดิ
ใครมีปืนพันแซดวะ
ก็มาเอาโอ้ย
เนี่ยมันมาเนี่ย
ไอ้เหี้ยพูดกูไอ้เหี้ยอะไรหลอดเหี้ยอะไร
ผมกำลังขึ้นไปผมกำลังขึ้นไป
เอาเก็บดิ
พันมือละพันเพื่อนพันมือละพัน
ยัด
โอ้โห
โอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ แตก
สวย
ไอ้พ่อค้ามืด
เก็บเก็บเก็บ
เฮ้ยกูโดนยิงข้างหลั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 งมืดข้างหลังมืดข้างหลังมืด
ได้ใหม่ตัวหัวครบเอ้ยไม่ครบอ่ะได้แค่ตัว
กูได้ตัวปืน
จะแตก
ชนชน
มึงมา
ไอ้เหี้ยแม่ง
ชนชนชนพันหน่อยชนพันหน่อยชนพันหน่อย
รวมๆกันดีเนี่ยมันไอ้พ่อค้ายิงเนี่ย
โดนไล่เป็นสิบ
อุ้ยโอ้โหพ่อคันยิงโอ้โหพ่อคันยิงกูเกือบตาย
โอ้เสียแม่งก็เราก็เสียเยอะไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยเอา
นาโตนาโตมึงเอานาโตดิเหี้ย
กำลังเติมกำลังเติมนายโต
ไอ้พ่อค้ามันโปรวะวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยหลังเข้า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 
แบนแม่งดีไหมเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแปลกๆและไอ้เหี้ยพ่อมึงอยู่มุมวิ่งมากูแตกเลย2 เม็ดพ่อมึงตาย
กูไงไอ้
ไอ้เหี้ยมึงยิงไงวะ
กูไปมึนเนี่ย
ไอ้เหี้ยโคตรแปลกเลยสัตว์นี่
มีคนซื้อไหม
เพื่อนอยู่ไหนหมดอ่ะ
ยิงแปลกจริงไอ้เหี้ยพ่อค้า
แล้วว่ามันจะตายแล้วอ่ะเหลือ8ไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โห โอ้
โอ้โดนไก่ใช้ปืนมันแทรกยิง
จะยิง จะยิงตายตายจริงแต่มันพันยาพอดี
แล้วเมื่อของเก็บตู้ยังเป็น
ยัง
ฮะ
ยังเก็บไม่ได้
ไอ้เหี้ยมันเหลือ8เมื่อกี้อ่ะ
เก็บดีเดี๋ยวกูวิ่งไป
เหี้ยมันกดยาพันยาพอดี
ไอ้นึง
โอ้ไม่ตาย ไม่คือจัดเลย
กูได้ตัวหวยพัน
เก็บ
เฮ้ยหลังเข้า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 
ไปของเก็บประตูก่อนมึงเชื่อกู
มึงได้แล้วมึงเข้าตู้เลยได้อันเดียวก็ช่างมึงเข้าตู้ไปก่อนเลย
เฮ้ยพี่
ได้ตัวหวยไอ้เหี้ยพันอ่ะ
ใครก็ได้มาหัวใหม่หน่อยใครก็ได้มาหัวใหม่หน่อย
เอ้ยขอใส่ได้ไหม
ไหนไหน
ขอ
เฟรม
พี่
ใส่ได้ไหม
ใส่ก็ได้ให้เฟรม
อยู่ด้านล่าง
ขอใส่ได้ไหม
ใส่ก็ได้ มึงลงไปด้านล่างไปแล้วขึ้นไปข้างบนดิหาเฟรมอ่ะไอ้ที่ตัวนารูโตะมันจะตายหลายรอบแล้วไอ้นารูโตะเนี่ย
เนี่ยพี่มาใส่หัวใหม่พี่มาใส่หัวใหม่
ฝั่งนี้ไอ้พันนารูโตะข้างหน้ากูพันนารูโตะข้างหน้ากูพัน
เออเองมาปืนไปเล่นก่อนมานี่มานี่ มาพี่มาดิแบ่งปืนให้เพื่อนเล่นบ้างก็ดีนะไอ้เหี้ย
ไอ้โหลนารูโตะไม่เซน50นะไอ้เชี่ยนารูโตะ
เองเอาปืนเล่นก่อนดิ ว่า ไอ้ที่เราพยายามหนีเอาตัวรอดก่อนไม่ต้องไปสนเพื่อนหรอก เพื่อนมันเอาตัวรอดได้
เล่นเป็นกลุ่มมาเล่นกลุ่มไว้ห้ามแยกกัน
เออ ถ้าเจ็บก็หนีเอาตัวรอดก่อนเอาเองเลย
ยังไงมันขึ้นมาแล้วเนี่ยเอา
ต่างคนต่างหนีเอาตัวรอดอ่ะไอ้เหี้ยยังไงก็รอด
เจ็บเจ็บ เอาพี่เอาพ่อค้าก่อนเดี๋ยวพ่อค้ามันชอบเข้าหลังอ่ะ
ใครตายเพราะใครตายเพราะใครตาย
พ่อค้าจะตายพ่อค้าจะตายจริง
โอ้ยโอ้โห
แตกไหมแตก
เรียบร้อยสวย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้ขวามือนะมึงออกไประวังไอ้เหี้ยพ่อค้านะไอ้เหี้ยพ่อค้าชอบตัว
ไม่ได้
พ่อค้า
เหี้ยไม่ได้
นายโต
ชอบหลอย
ตัวว่ะ
จะตายนายโตจะตายนายโตจะตาย
ไม่แต่ก็เก็บตู้ใหม่ยิงได้เก็บตู้เลยมึงเชื่อกูเดี๋ยวมัน
ตัวจะแตกไอ้เหี้ย กูไปเก็บตัวก่อนกูเก็บตัวก่อนแต่ไม่ได้ตัวไหวเหี้ย
เดี๋ยวมันได้เติมกู
พ่อค้ามัน
ใครได้ตัววะ เก็บของกัน
เอาไก่ดิเหี้ย
โอ้ไม่ตายเช่นเนี่ย
นี่นะ
กำลัง
อยู่
มึงเอาไปเก็บ
ไปกำลัง
ไหนมึงก็บอกดิว่ามึงอยู่ไหน
ไป
เฮ้ยข้างล่างตัวหนึ่งล่างสุดตัวหนึ่งล่างสุดตัวหนึ่งล่างสุดตัว
พ่อขาเจ็บพ่อขาเจ็บจัด
เฮ้ยล่างสุดเหรอ
ล่างสุดล่างสุดนาโตะล่างสุดนาโตะ
เอานี่ไงนี่ไง
แต่
แตก
พ่อขาเจ็บพ่อขาเจ็บพ่อขาเจ็บ
ได้ครบไอ้เหี้ย
กูยิงอยู่ไอ้เหี้ยปืนกูปืนมังกรไอ้สัส
ผมตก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 
เซตใหม่นะ ตู
เฮ้ยกูโดน้ยิง
ใหม่ยากนะเก่านะ
ผมได้
ตายสวย กูได้หัวกูได้หัว
มีไก่แล้วก็ห้ามเก็บของกันในเฮียได้แต่ก็เหมือนกันนั่นแหละ
เอาเราจะแตกเฮ้ย กูไล่อยู่
กูได้หัวใครก็ได้มาเอาดิ
ไอ้พวกเขาแตกเอาเลยดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันไม่แตกวะแตก
สวย
กู
ไก่เก็บไก่เก็บไก่เก็บ
ไก่เจ็บมึงเอาไก่ดิมึงเอาไก่ดิมึงเอา
กูได้ตัวใหม่
เออสวยเก้อกูได้ปืน
ไก่ดิ ไก่มันเจ็บอ่ะ
กูได้
กูได้
ไอ้เหี้ย
ตัวใหม่
หัวปืน
47อ่ะ
กูได้หัวปืนไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียแม่งไม่ได้
มาเฟรมมา
ไม่ได้ หัวใครอยากเก็บไปดิเนี่ยเก็บดิ
เอามาเลยมาเก้อมานี่ข้างบนเก้อู
นี่ก ได้ตัวต้มเก่าแล้วก็ ตัวตัวใหม่
เออเอามายัดเออมายัดตัวเนี่ยยัดตู้กูเลยเนี่ยมึงก็ยัดได้นี่มึงเป็นตัวเดฟมึงยัดเลยตัวนี้
เก็บเก็บให้หน่อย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 เก็บหน่อย
นี่ใบนี้
ตู้เต็ม
โอ้ย
เก็บให้หน่อยพี่เก็บให้หน่อย
เองจำไว้นะเองจำไว้นะหัวตัวใหม่
โอเค
เอาหัวตัวเก่า
ใคร
ตู้เต็มไม่ได้หีกูซื้อไปมึง
เดี๋ยวผมซื้อแม็กก็นึงอ่ะจน
เฮ้ยกูคุมหน่อยคุมหน่อยไอ้เหี้ยเอา
ไอ้พ่อค้ามันโปรไหม
ซื้อ
ไม่หรอกมั้ง
เกอร์มาคุมหน่อยดิกูซื้อตู้ไม่ได้ว่ะ
โห แต่ ตัวแม่งโคตรถึกเลย
เฮ้ยมีคนมา
เออคุมไอ้พัก
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ย
ลูฟี่จะเตะอุ้ยอุ้ยอุ้ยสองตัวสองตัวของผม
สองตรงสองตรงของผมเออมานอนอยู่น่ะ
เออ ขอโทษ
เออเอาวันเอาวัน
ไอ้เหี้ย
เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยเอาใหม่เลย
เอาใหม่ก่อนดีกว่า
เอาใหม่เอาใหม่เชื่อกู
ไก่ไก่ไก่เข้าหลังแล้วไก่เข้าหลังแล้วตอนนี้
แตกไอ้เหี้ยควาย
แตก
สวยสวยพี่
นอนหาพ่อมึงอะ อาเพียกูได้เอ้ยมึงเก็บเลย
กลับบ้าน
เอ้ยเอ้ย
ได้ละ
เกอร์มาคุมกูซื้อตู้ก่อนดิ
ตัว ลูฟี่ขึ้นลูฟี่ขึ้น
ของกูเต็มตัวเลย สวย
อ่ะ
หมดใช่ไหม
ซื้อดิซื้อดิ
คุมก่อนคุมก่อน เอ้าทำไมมันโหลดนานจังวะเอ้ามันซื้อไม่ได้ว่ะ
หมดเชิญเฮียดีๆเลยโอ้จอกไปเฮียจอกไป
กูซื้อได้ไหม
ไม่ได้ว่ะ
ซื้อได้ กระเป๋ามึงเต็ม
เต็มเหรอ
มึงแล้วกูใส่ของใครเนี่ยในตู้เนี้ย
ไหนนี่ใบนี้นะนี่
ผม
ตู้เนี้ยของใคร
ไอหัวสองตัวหนึ่งอ่ะพี่เนี่ยหัว
ของกูใบนี้
เออกู
สองตัวหนึ่งอ่ะ
มึงก็กระเป๋าออกดิเฟรมยัดเลยทีเนี้ย
เออกูใส่เป๋าเออกูเป๋าไก่ดีกว่ากูซื้อก่อนกูซื้อก่อน ไอ้ยซื้อได้แล้วซื้อได้แล้ว ออกดิ
เหี้ยกลัวของใส่ตู้ไอ้พัน
ของ
นี่ของกูนี่ตู้นี้เท่านั้นตู้ที่มีโล่แม็กอะไรข้างบนเนี่ย
ร้านมันเล่นเยอะเด็กร้านพ่อค้าเล่นเป็นสิบ อืม เดี๋ยวมันตั้งเดี๋ยวมันเอาแคนมาเหมือนเดิมอ่ะ
ทีมมานี่ดิไอที
ฮะ
มาใส่เซตดิ
ใส่เชี่ยเลยไอ้สัตว์กูใส่เล่นไม่ได้กูโคตรป่อไอ้เหี้ย
เออมาใส่มาใส่ มึงก็ใส่ไปเถอะไอ้เหี้ยใส่เล่นไปด้วยกัน
ต้องมีคน stream เดี๋ยวพวกกูจะอาบน้ำ stream
ไม่แบ่งกันเล่นดิไอ้เหี้ย
ไม่ต้องอาบน้ำหรอกไอ้เหี้ยมึงอะ
มาใส่
ไม่เล่นไปเถอะ
ใครมีกระสุนซองแบ่งผมบ้างดิผมไม่มีหมดละ
กระสุนเหรอ
ใช่กระสุนซองแบบ
นี่ไงนี่ไง
เก็บตามศพเอาดิ ตามศพเยอะแยะเลย
ภูมิเดี๋ยวภูมิกูเลย
โอ้โหพวกแม่งไม่ลงมาเลย
เดี๋ยวกูเล่นแบบเหี้ยๆแหละกูเล่นไปฉายแม่งเลยไอ้สัตว์ แบบเหี้ยเลย เออ ตาบอดได้พวกมึงอะ เดี๋ยวกูลงมาเดี๋ยวกูมาก็ไปท้ามันก่อนไปนึง เดี๋ยวกูมา ท้ามันก่อน
เอาหนีแล้วเหรอไอ้เหี้ยหมดแล้วเหรอ